พี่พิษณุคะสวัสดีค่ะเห็นว่ามีอาการต้นนี้ก็คือยางเป็นยังไง
สวัสดีครับ ตายนึ่ง
ตายนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ครับก็คือ ส่วนมากก็จะออกหัวออกท้าย
อ๋อออกแค่หัวท้ายนะคะ น้ำยางไม่ค่อยไหลใช่ไหมคะพี่
ครับ ครับผม
ต้นนี้ได้กี่ปีแล้วคะพี่
อ่าสิบสองปีเนาะ
สิบสองปีแล้วนะคะเนี่ยจะออกแค่หัวท้ายนะคะ
สิบสองถึงสิบสามปี
ก็คือออกไม่สม่ำเสมอนะคะ
ครับ
เดี๋ยวหนูจะลองใช้ปุ๋ย โอ ทู เอเวอเรสต์ ของเรานะคะ เป็นปุ๋ยน้ำนะคะ จะมาพ่นให้พี่ดูนะคะว่าหลังจากใช้ปุ๋ย โอ ทู เอเวอเรสต์ เราแล้วเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะกรีดให้หนูด้วยนะคะกรีดให้ถึงท่อน้ำยางเลยนะคะพี่ เอาให้ถึงเลย เพราะว่าถ้าให้ถึงเนี่ยเวลาหนูฉีดพ่นน้ำยางไปมันได้ซึมเข้าไปในลำต้นได้นะคะ โอเค
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
โอ
ออกนี่
้
ออกนี่
จะซึมแค่หัวท้ายนะคะท่านผู้ชมเอาละค่ะหนูจะเริ่มฉีดแล้วนะคะ จ้ะ ค่ะกรณีการฉีดนะคะฉีดไปที่ปากแผลนะคะ ด้านบนด้านล่างของต้นนะคะ ฉีดให้ทั่วนะคะคุณผู้ชม เน้นเลยนะคะ ตรงนี้ ใช่เน้นเลยค่ะฉีดให้ทั่วต้นนะคะ อ่าแล้วด้านล่างโคนต้นด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามันได้ดูดสารอาหารเข้าไปนะคะ จ้า โอเคเรียบร้อยนะคะ จ้าพี่นุคะเดี๋ยวเชิญด้านนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้หนูมาฉีดให้พี่พิษณุแล้วนะคะ อีกหนึ่งอาทิตย์หนูก็จะมาฉีดให้มาติดตามผลให้นะคะ ทุกอาทิตย์นะคะ จะมาฉีดให้พี่มาดูแลว่าหลังเราฉีดไปแล้วผลจะเป็นยังไงบ้าง จากต้นที่ว่าน้ำยางไหลแต่ไหลแค่หัวท้ายไหลน้อยมากเนาะมาดูผลผลิตกันอีกทีหนึ่งยังไงหนูก็ต้องขอบขอบคุณนะคะ พี่พิษณุที่ว่าให้เรามานะคะ รักษายางหน้าตายนึ่งนะคะไงก็ขอขอบพระคุณค่ะผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ